สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ พบพ้อกันคือเก่าอีกแล้วอีกแล้วครับกับบ่าวนครพนมครับ มื้อนี้ครับพี่น้องสิพามากินเนี่ยครับ ตำบักถั่วครับพี่น้อง แซ่บๆตำบักถั่วกับ แคบไก่ย่างแคบหมูย่างครับพี่น้องแซ่บๆมีผักพร้อมครับผักโหระพา กับผักไอ้กระดำพี่น้อง แล้วก็ถั่วกับแกล้มพี่น้อง มามาน้ำกันพี่น้องครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ก่อนที่ไปรับชมคลิปของบ่าวนครพนมกัน อย่าลืมกด แชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวนครพนมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้ต่อๆไปด้วยนะครับผม แซ่บพี่น้องเนี่ยตำถั่วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มา เห็นบ่พี่น้อง ตำถั่วพี่น้องเผ็ดๆแซ่บๆน้ำกัน มามาพี่น้อง สำหรับบ่าวนครพนมแล้ว บ่ต้องเว้าหยังหลายครับ กินอย่างเดียว เว้าแล้วก็กิน หมู หอมหอม สุดยอด นัวๆ แซ่บนัวขนาดพี่น้อง แซ่บนัวขนาดพี่น้อง อืม นี่หมูแตงหอมพี่น้อง ไก่หมกแตงหอม อืม มาพี่น้องแซ่บเหมือนกันเนาะ ตำบักถั่วพี่น้อง คุยคำง่ายๆพี่น้อง มาพี่น้อง คำไหนกินเพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้องมา แซ่บเหมือนกัน อืม สุดยอดพี่น้อง ครับ บ่มีหยังหลายครับสำหรับสำหรับบ่าวนครพนม ก็มีแต่กินแต่เนี่ยครับ ปลาแดกปลาร้าจั่งซี้ เบิดมื้อ มันคือจั่งใดครับ ปลาแดกปลาร้าแซ่บแซ่บนัวๆมาพี่น้องมา แซ่บ อืม ไปพี่น้อง กระหม่อม เอาพี่น้องนะ ตำแตงพี่น้องเอ้ยตำบักถั่วพอพิษ ตำบักถั่วแซ่บเหมือนกัน กระบอกนครพนมมา มาพี่น้อง ถั่วนี่ ตำบักถั่วแซ่บ มาเนาะ อืม จำน้ำหอมเนาะ เนาะ สุดยอดครับพี่น้อง มาพี่น้อง พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ของบ่าวนครพนม Channel มาพี่น้อง อืม แซ่บ แคบหมูย่างพี่น้อง อืม กรอบๆพี่น้อง แซ่บ เอาพี่น้อง กินกัน แซ่บ น้ำถั่วแซ่บพี่น้อง มาคำนี้กินเพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้อง คำง่ายๆพอแล้วก็กิน อืม โอ้โหอร่อยเนาะ หอม หอมมาก เอาพี่น้อง แซ่บๆน้ำบ่าวนครพนม เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ แซ่บๆ อืม บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง ปลาแดกนัวครับพี่น้อง เอาพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บ น้ำบ่าวนครพนม โอ้ เผ็ดพี่น้องสวงเลยพี่น้อง ตำถั่ว มาพี่น้อง จำน้ำแซ่บ น้ำแดกแซ่บแห้งพี่น้องนัวคัก อืม มาพี่น้อง ขอบ สุดยอดพี่น้อง เอาพี่น้อง ก่อนจะขอตัวจาก พี่น้องสุผู้สุคน ทั้งฝั่งลาวแต่ก็ฝั่งแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ประเทศนอกพี่น้อง ทั้งต่างประเทศ ที่เขามารับชมแล้วครับขอกำลังใจคนละหนึ่งดวงนะครับได้บ่ครับพี่น้อง เพื่อจะทำคลิปกันต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ให้เพจบ่าวนครพนม Channel ให้ถึง หนึ่งหมื่น นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับกล่าวคำว่าขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย